ครับผมก็ ขับสวัสดี ท่านผู้ชมท่านอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับผม หมายเดิมหมายป่าอ้อยนะครับ ที่มาสั่นตอกเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้เอาบ่วงมาใส่กับเหล็กสองหลังเหมือนเดิมครับ ตอนที่สั่นเมื่อคืนนะครับ ได้ยินเสียง หนูนะครับ ที่ว่าหนูมันกัดอะไรเนี่ยดังแรงมากนี่ครับ เห็นแล้วครับนี่ เลยครับ มีขี้หนูนะครับผม ครับที่มันกัดเมื่อคืน มันกัดเมื่อคืนนะครับ ที่ว่าดังแรงๆนี่แหละครับ กัดตรงนี้ ก็ว่าจะมาใส่บ่วงนะครับ ตอนดึกๆนะครับเดี๋ยว ลอง มาสั่นดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เหมือนเดิมครับผม เหมือนเดิม ติดตามชมกันครับว่าจะเป็นยังไง ครับก็ถึงเวลาแล้วนะครับผม ก็ จะไปเดินดูกับเหล็กแล้วก็บ่วงด้วยนะครับ กับเหล็กสองหลังแล้วก็บ่วง มาสัก10หลังนี่แหละครับผมใส่ไม่เยอะ ก็ ครับเหมือนเดิมครับผม กับตอก สันหนูคู่เดิมครับ ครับที่เราสั่นคู่ที่เรา สั่นเมื่อวานนะครับคู่นี้แหละครับผม ก็จะไป ว่าได้เจิมแล้วนะครับผม ว่าก็ได้เจิมแล้วครับ เจิมแล้ว ครั้งแรกเลยครับผมที่ ยิงมาสั่นตอกยิงหนูนะครับ คลิปเมื่อวานนะครับ ปืนอารมณ์ PCP เหมือนเดิมครับผม ก็เหมือนเดิมครับผม ปืนอารมณ์ PCP ครับ400 PI บอดับเพลิง ไปนะครับถึงเวลาแล้วไปดูกันครับผมว่า พอเดิน ดู กับเหล็กแล้วก็บ่วงนะครับ ก็จะมาสั่นตอก ครับ ไปครับผม ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงไป ครับทุกท่าน นะครับ ขี่ผมยิงไปแล้วนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเท่าไหนครับ แต่หลังผิวๆเพลินๆนะครับ นะครับ ดูนั่นนะ นี่นะครับ นะครับผม เมื่อกี้คานเข้ามาตรงนี้นะครับ นั่นๆ มีตัวครับ นู่น เราจะอยู่ตรงนี้นะครับไม่เห็นตัว แต่ว่าตัวนี้เนี่ย กี้เห็นคานมาตรงนี้นะครับ คานมาตรงนี้ ทีนี้ผมหยุดสักพักประมาณ2 วินะครับ ผมก็เลยเตะดูนะครับเตะหญ้าตรงนี้ดู เตะหญ้าตรงนี้ดูนะครับ ปรากฏว่าอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้เลย ตรงที่ไฟ ผมก็เลยเห็นตาหนูนะครับ ส่องประกายออกมา จ้องหน้าผมมานะครับใส่ไฟเต็มๆเลย ไฟฉายนะครับผม เลยยิงใส่ ดูมันเข้าเต็มๆเลยครับ รู้ว่าเข้าตรงไหนครับไป เราขอเก็บต่อกันครับ กี้มีอีกตัวนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีอีกตัวอยู่ทางนู้นนะ นี่เมื่อกี้มันคานเข้ามาตรงนี้นะครับ คานเข้ามาใกล้ๆเลยครับโอ้โห ลุ้นมากเลยครับ นี่ ไง โอ้ ไม่ใช่ตัวเล่นๆเลยครับ ไม่ใช่ตัวเล่นๆเลย โอ้ ไม่ใช่ตัวเล่นๆเลยครับผม เอาเนี่ยขอก่อนครับ โอ้โห ว่า สวยครับไซส์นี้ นี่ครับเกียร์มาอยู่ตรงนี้ครับนี่ มาอยู่ตรงนี้เลย ยังไงเนี่ย นี่ ตัวเล่นๆเลยนะครับนี่ โอ้ โอ้ บอกได้เลยครับ นี่ ใหญ่ครับผม โอ้ ยอดครับ คานเข้ามาเงียบมากเลยครับ โดนหัวเต็มๆเลย ก็ตามนี้นะผมได้หนึ่งตัวครับ นี่แหละครับตัวที่สองของตอกนะครับ ปืนอารมณ์ PCB ยิงเข้าหัวเต็มๆเลยนะครับ นี่ โอ้ เต็มๆก็ก่อนจะจบคลิปนี้กันไปก็ขอ ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปกันต่อไป นะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ